Oh my god
ยังไง
และนี่คือสถานที่ที่เขาเรียกว่าคนระดับเราเราเนี่ย
เออระดับไหน
จะมาเล่นกันแบบไม่มึงสอนบอกว่าฝรั่งสีทุ่มอะไรก็ตีกอล์ฟ
กูแบบ
ไม่กูถามว่ามึงไม่นอนวะเป็นไรอ่ะฮะ
ทำไมคนเราต้องมาตีกอล์ฟตอนสี่ทุ่ม
ไม่จริง ๆ แล้วกอล์ฟมันไม่ได้ตีตอนสี่ทุ่ม
อ่า
มันก็ตีตั้งแต่แบบหกโมงทุ่มนึงนั่นแหละแต่มันก็ไหลเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่า Topgolf ที่เราอยู่เนี่ยคือมันมาตอนสี่ทุ่มได้ไง
อ่า
ตรงเนี้ยมันเป็นแนวแบบเขาเรียกว่า entertainment อ่ะเออมาสนุกสนุกอะไรแบบนี้
เออ จริงเป็นแหล่งรวมความบันเทิงเอ
เหมือนเกม
ไม่แต่ว่า
อืมเออ
อ
สิ่งน่าสนใจมากกว่าแหล่ง
ใช่
entertainment
คืออะไรครับ
เธอ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
จริง
จริงหรือไม่อีสอดอจริงเลยเหรอ
จริง จริง
อ่า
จริงเลย เอาจริงๆนะบาง
ผู้ชายเทดีเยอะมาก
อ่า
บางทีเบข้างๆแบบแบบมีแลกไลน์กันด้วยนะ
โอ้ย
จริงปะเนี่ย
เออ
ไม่หล่อนสวยไงให้เติร์กมาเล่นก็ไม่ได้มีหรอกแล้วแรกไลน์อ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้นี้อีอาร์จะทำท่าจะตีจะตีผู้ชายมาเลยบอกว่าลงไปครับลุง
เอ อ
โอ้ย
ไม่ไม่ลงไม่ลงฤาษี
อย่านะ
โอ้ แรงกว่าเดิมอีก
เบาๆลูกเราเบาๆลูกเบาๆลูกเราเหมือนกันนะวันนี้เอออาเห็นพวกเราถือกันแบบคนละมงคนละไม้
อ่านี่นี่นี่ขึ้นมา
อ่า
ทำเหมือนตีไปเลยอ่ะ
ขึ้นมา หลังจะบอกก่อนว่า
อ่า
กอล์ฟนะมีแค่สี่ไม้เนี่ยก็สามารถออกรอบและตีได้แล้ว
เออ
อันนี้ก็คือหัว
อ๋อ
driver
อ่า
นี่หัว driver เอาไว้ตีเปิด เพราะว่ามันตีได้ไกลเหล็กเจ็ดเหล็กเจ็ด
เล็กจิเล็กจินี่นี่หัวนี้หัวนี้หัวนี้
อันนี้คือ ตีต่อก็คือตีจากที่เราตี driver ไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตีตีไกลได้อีก
อ่า
พอไปใกล้ๆธงแล้วใช่ไหม มันยังไม่แบบอยู่บนกรีนอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหัวนี้หัว
ค่ะ อ่า
sand wedge หรือว่าแบบหัวที่แบบเอาไว้ชิปลูก
อ๋อ
ชิปลูกแบบชิปแบบปิ้วให้มันแบบ on green แล้วก็สุดท้ายก็คือ
อ๋อ
putter อันนี้
อ่าตัวนี้คืออะไร
ก็คือเอาไว้แบบ
สกิด
ใช่สะกิดลูกให้ลงหลุม
ทำไมถึงเลือกมาเล่นกอล์ฟไปเล่นแบบตะกร้อห่วงหรือเปตองอะไรอย่างเงี้ยเป็นไร
อ้าว
มึงดูเขาด้วยค่ะ
อ๋อ
กอล์ฟมันเป็นกีฬาเดียวที่สามารถเราคุยงานกับเพื่อนได้อ่ะมึงลองว่ายน้ำดิฮึบมึง
อ๋อ
มึง
เข้าใจ
มึงว่าไงเฮ้ย
อ๋อ
อ่ะมึงไปตีเทนนิสเฮ้ยที่รัก
เออว่า
แต่ว่าไป
ไปเนี่ยเออเข้าใจ
เข้าใจปะ เออ มึงจะไปตีวอลเลย์มึง
มึงไป
งานของเราเฮ้ย
อ่
เออ
แซกมันจะได้ตอนนี้ไหมมันก็ไม่ได
า มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แต่เนี้ยคุยกับเพื่อนได้
้ เออนี่ก็แบบว่าเฮ้ยมึงเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์นี้กันนะเราจะไปตรงนี้กันอะไร
อ๋อมันมีสมาธิ
อะไรแบบนี้
อืมอ่าไม่เสียเวลา
เอามามา
อ่า
อยากเล่นแล้วสอนหน่อย
มามาเอาเอามามา
อ่า
โอเคเอาจริงเนี่ยไม่เน้นตีไกล
มามา
เน้นตีไปยังไงให้ได้ใจเธออ้า
อุ้ย และโดนคนขับรถด้วยนะ
ลงสีน้ำเงินพอดี
ไอ้ได้ ว้าวอ่ะ
มาสมมติตรงตรงนี้ตรงกลางใช่ไหม
ค่ะ
ขาซ้ายอยู่อย่างนี้ประมาณนี้
อ่ะกูกดดันละ
ซ้ายก่อนแล้วก็เสร็จปุ๊บให้แขนซ้ายตึงแขนขวาแค่พยุงเฉยๆ
อืม โอเค
แล้วลงให้มันตรงๆไปอย่างนี้
อ่า
แค่นั้นเลย
โอ้ยโอ้ยมันมาว่ะ
ไกลมาก
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่หนึ่งสอง
อันนี้มันต้องว่ามันต้องได้ภาพไง
อ่ามันเป็นเป็นเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
มาเป็นโมอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
มองลูกไว้
เอ้ยลงแล้ว
ไกลมาก
อ่ะพี่อ่ะต่อไปพี่อาร์ต
ไกลจากตัวกูมาก
เอ้ยเออเย้
อ่ากระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลยกระโดดลงไป
เออ
ให้ดูตัวท็อปดีกว่า
เออ
ชายแท้
ชายแท้ของเราหนึ่งเดียว
ของรายการ กีฬาไม่บอกผู้ชายเป็นแมนอยู่แล้วน้อง
มึงออกมาแล้วเนี่ย
เออ
ปูมาอย่างเงี้ยไม่ลงละ
เออ
ไม่ใช่ไม่ลงนะไม่โดน
เออ
อ่ะ
มามามา
ใหญ่มาก ว้าย ว้าย ว้าย
อีอาร์เดี๋ยวตก
เฮ้ย จริงปะเนี่ย